ถ้าคุณชอบบ้านที่ดูตื่นเต้น คุณต้องมาดูบ้านหลังนี้
ถ้าคุณคิดว่าบ้านหลังนี้ถึงร้อยล้าน แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ถึง เดี๋ยวบอกราคาท้ายคลิป
บ้านที่พร้อมสำหรับการอยู่อาศัย บ้านที่พร้อมสำหรับการพักผ่อน บ้านที่พร้อมสำหรับสายปาร์ตี้ และบ้านที่พร้อมสำหรับเรา นะคะ แต่ว่า วันนี้ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้คะพี่บิว
พาน้องเซล่าวาร์ปมาค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เห็น first impression นะคะ หรือว่าภาพครั้งแรกการเข้าชมบ้านหลังนี้ โดยสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถเข้าตัวบ้านได้เช่นกัน อยากให้คุณผู้ชมเข้ามาดูก่อนค่ะ
เข้าได้ทางข้างหน้าแล้วก็ทางข้างหลังเลยนะคะเพราะว่า
ใช่
ประตูค่อนข้างที่จะแน่นหนารอบบ้านใช่ค่ะ
รอบบ้าน ใช่ ซึ่งตรงนี้นะคะ ขนาดสระว่ายน้ำค่อนข้างที่จะ กว้างเลยนะคะห้าคูณสิบ เมตรเลยทีเดียว ลึกก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ แล้วก็จะเป็นจะจะเป็นระบบน้ำเกลือนะคะ เซราชอบว่ายน้ำหรือเปล่า
ชอบมากเลยค่ะ ชอบว่ายน้ำแล้วก็แบบว่าชอบพาเพื่อนมาปาร์ตี้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเหมาะกับการปาร์ตี้มากเลยค่ะพี่บิว
ใช่ ใครที่คุณผู้ชมนะคะ ที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าชอบสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ มีงบ ไม่บอกเดี๋ยวบอกอีกทีทีหลัง
บอกท้ายคลิป
เออมีงบเยอะๆนะคะ ซื้อหลังนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็จะได้
ต้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่บิวมันก็ไม่เยอะขนาดนั้น
หมายถึงราคาหรือว่าอะไรเยอะ
คือราคามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น
จริงๆไม่ได้แพงขนาดนั้นเลย คุ้มมากๆนะคะสำหรับตัวนี้และอีกอย่างหนึ่งมีพื้นที่กว้างขวางเลย แล้วก็นี่แอบให้ดูบอสมานั่งเฝ้านะคะ วันนี้ก็ Hello คุณไซมอน what are you doing here?
Relaxing,
<laughs>
chilling out.
You like this much?
Lovely.
เห็นไหมคะ จากที่ดูหน้าตาของบอสแล้วน่าจะชอบหลังนี้มากๆก็เลย ได้มาชมด้วยกันเลยนะคะ ทั้งเซล่าบิลแล้วก็ทีมงานนะคะ
ถูกค่ะ แล้วอยากจะถามบอสว่าไม่ร้อนหรอ แต่ว่าคงไม่ร้อนเพราะอยู่นานละ โอเคเราไปโซนต่อไปกันดีกว่าค่ะ โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับการที่อะไรดี
ปาร์ตี้ตอนเย็นอ่ะอาจจะมีปิ้งบาร์บีคิวข้างนอกนะคะ
ปาร์ตี้เอาดอ
ก็อาจจะจัดเป็นเหมือน group dinner นะคะ อันนี้ได้สำหรับ สิบแปด เลยนะคะ สิบแปด ท่านเลย
ถูก คือเพื่อนเราจะมีพอไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เก้าอี้มีแน่นอนค่ะ
อ่ะน้องซาร่าน่าจะมี พี่ว่าน่าจะมีเกิน เกิน ยี่สิบ ด้วยซ้ำเนี่ย
คือปูเสื่อเลยค่ะตรงนี้ค่ะ ถ้าจะมากันเยอะขนาดนั้นก็คือสามารถทำได้
ใช่ ใครจะเป็น pool party นะคะ เนื่องจากตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆพูลวิลล่าย่อมๆเนาะ เออ ทีนี้ก็อาจจะปาร์ตี้ได้เลย ห้าสิบ คนก็เหลือเฟือ
เหลือๆใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปต่อกันในบ้านดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เริ่มละ
ใช่ เริ่มอะไรเริ่มร้อน
เริ่มละ เริ่มละ
ลงเลยลงสระว่ายน้ำเลย
ตอนนี้เราก็วาร์ปมาโซนหน้าบ้านแล้วค่ะ แล้วก็อยู่ในตัวบ้านกันนะคะพี่บิว
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโซนทางเข้านะคะ น้องเซล่า ก็ถ้าเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอประตูบานใหญ่นะคะ ซึ่งมีระบบระบบ <laughs> digital door lock นะคะ
ระบบ
พร้อมทั้งสแกนนิ้วมือได้ด้วยอ่าใครที่เออถ้าใครไม่อยากสแกนนิ้วมือก็อาจจะกดเป็น password ได้
รหัสใช่
ใช่ หรือใช้ระบบกุญแจก็ได้นะคะ เผื่อทำเผื่อจำรหัสไม่ได้เนาะเออ
จำรหัสไม่ได้กันขโมยสุดๆ แต่ว่าใครจะเข้ามาตรงนี้ไม่มีเพราะว่ากำแพงสูงเกิน
<laughs>
คือตกได้เลย
ใช่ ซึ่งเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีกระจกบานใหญ่สองบานนะคะ อยู่ซ้ายขวาเลย ก็จะทำให้ตัวบ้านรู้สึกว่ากว้างขึ้นนะคะ แล้วก็พอเดินเข้ามาก็นี่เลย
โปร่ง
ความโปร่งของบ้านนะคะ เราเห็นแสงเนาะ
ใช่ เพดานก็สูงมาก
ใช
กี่เมตร่ไม่รู้ แต่ว่าสูงมาก คือใครนะคะที่ไม่ชอบบ้านที่แบบว่าเพดานต่ำอย่างเช่นแบบว่าเซราก็ไม่ชอบบ้านที่เพดานต่ำพี่บิวก็อาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยคุณผู้ชมหลายๆท่านล่ะคะชอบหรือไม่ชอบลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะแต่เนี่ยส่วนตัวแล้วไม่ชอบแล้วคือบ้านหลังนี้เป็นไง
อืม ใช่
คือเพดานสูงมาก คือถึงไม่ใช่ตรงโถงตรงนี้ แต่ว่าเป็นในโซนตรงนั้นนะคะ ก็เพดานสูงเช่นกันคือไม่อึดอัดเลย แล้วก็หน้าตรงหน้าต่างเขาก็คือแบบโปร่งมีแสงเข้าไม่อับไม่อุดอู้แน่นอนค่ะ
ใช่ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะคะ ใครที่อาจจะชอบอ่านหนังสือเนาะ ก็อาจจะจัดแต่งโซนตรงนี้ได้เลยเป็น decoration นะคะสำหรับบ่งบอกความเป็นตัวเองเนาะก่อนจะเข้าบ้านมาอ่ะ
ใช่ built-in เลิศ
ใช่ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะมีแอร์ฝังให้ด้วยนะอ่ะสมัยนี้เนาะเขาก็จะชอบใช้แอร์เป็นแบบเป็นเหมือนแอร์แขวนกันแล้วเนาะ
ๆใช
แต่ว่าอันนี้ก็จะให้แอร์แอร์แอร์ฝังมาแล้วก็พร้อมทั้งพัดลมรอบบ้านเลยค่ะ
่ คือแบบนี้มันก็จะทำให้เราอะตกแต่งบ้านได้ง่ายขึ้นค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องแบบว่าอุ๊ยแอร์ฉันอยู่ตรงนี้เอ้ยฉันจะแขวนอันนี้ตรงไหนฉันจะเอาตู้ไว้ตรงไหนคือมันไม่ต้องแบบคิดเยอะแล้วเพราะว่าเขาคิดมาให้แล้วจ้ะ
อืม อืม ใช่แล้วก็
ในวันนี้
คุณผู้ชมน่าจะเริ่มเห็นด้านหลังกันแล้ว อ่า นี่ก็ ก็พอจะเดากันได้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น living area นะคะ เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะสำหรับใครที่อ่าอยู่กับครอบครัวใหญ่นะ อันนี้คือใช้พื้นที่ได้ดีมากๆเลย อาจจะแบบนั่งพูดคุยกันตอนเย็นดูหนังด้วยกัน จอก็ให้มาใหญ่อลังการมากนะคะ
ถูก คือนอนได้เลยเพราะว่ากว้างเกินคุณแม่บึ้งเป็นไงหลับคือนอนนานกว่านี้หลับนะคะ
<laughs> เออ ใช่ อาจจะดูหนังเพลินหลับตรงนี้ได้เล่ย
ใช
ตื่นเช้ามาก็คือไปทำงานต่อได้
ถูกแล้วทีวีเป็นไงคะพี่บิว
ทีวีใหญ่เกินอลังเกินไปแล้วค่ะ คืออลังไม่ไหว
คือใหญ่มาก
ใช่ เปิดเพลงเล่นเกมตรงนี้เลิศ
แถม ได้ ได้ไหม
นี่ อ่ะ มีมาให้ละ
คือจะไม่ได้ได้ไงเขามีมาให้แล้ว PlayStation เขามีมาให้แล้วนะคะก็คือปาร์ตี้กันตรงนี้พักผ่อนกันตรงนี้ครบจบที่โซฟานี้สรุปไม่ขึ้นห้องค่ะกินนอนดูหนังตรงนี้ให้มาให้มันจบ
ใช่ อ่ะจบคลิปเลยไหมจบคลิป
ฮะ
<laughs>
จบคลิปเลย
ยังยังเรามีมีอีกเยอะที่จะต้องไปดูอ่ะ
ยังไม่จบ
เดี๋ยวโซนถัดไป
ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็น feel ว่า
นั่งอ่านหนังสือนะคะ พักผ่อนนี่เปิดม่านได้ด้วยอ่ะ
คือเราสามารถเวียนหัวได้ไหมถ้าเรา
ชื่อสีเนาะ
ถ้าเราเอ่ออ่านหนังสือตรงนี้เราเวียนหัวได้ไหมพี่บิว เราจะเป็นยังไง
ก็ก็ได้ก็ได้
คืออาจจะนั่งเล่นไหมนั่งอ่านหนังสือไหมก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ พอมาอีกโซน
นี่ปาร์ตี้ของแท้
คุณแม่เอาขวดไหน คุณแม่เอาขวดไหนมา
อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะแถมให้ไหมนะคะ
คือ
แต่ว่า request มาได้ คุณผู้ชมชอบไหม ชอบขวดไหนบอกได้เลยเดี๋ยวเผื่ออาจจะแบ่บลองสอบถามเจ้าของให้นะคะ
ใช ถูกค่ะ
<laughs>
ชอบขวดไหนคอมเมนต์มานะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะซื้อมาให้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ หรือว่าอยากซื้อบ้านนะคะ อยากจะให้พวกเราลองสอบถามให้ว่าแถมให้ได้ไหมอ่ะอันนี้เราก็สามารถสอบถามให้ได้เนาะ
ถูกค่ะ
เออแล้วก็ห้องถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดของของบ้านหลังนี้นะคะ
เป็นจิม ใช
จะอยู่ที่ประมาณ
่
ห้า ห้องนอนค่ะ แล้วก็จะมีห้องนอนแม่บ้านเพิ่มมาอีกนะคะ ก็อาจจะคิดเป็น หก ห้องนอนก็ได้ แล้วก็ หก ห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงที่เราสามารถทำเป็นห้องเป็นจิมก็ได้ห้องออกกำลังกายก็ได้นะคะ
ใช่
มีห้องน้ำในตัวด้วย
ถูกต้องค่ะ หรือใครเป็นสายที่ทำงานที่บ้านเนาะ
เออ
ก็อาจจะทำเป็นห้องทำงานได้อ่า
ใช่ อันนี้ดีมาก ใช่ เราก็คิดเผื่อคนที่ชอบทำงาน work from home ด้วยเนาะเลิศมาก
ใช่ค่ะ แต่คือถึงไม่ทำตรงนี้เป็นห้อง work from home คือเรา work from anywhere ได้ค่ะ
Anywhere ได้
ทุกคนค่ะมันขนาดนี้แล้ว เราจะไปมีห้องทำงานไปทำไม ถ้าวิวมันเลิศขนาดนี้
ใช่ ใช่ นี่ก็เป็นโซนนะคะ เป็นโซน kitchen นะคะ ซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นแบบ open นะคะ แบบเปิด ก็อาจจะทำอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วครัวก็กว้าง กว้างมากๆเลยค่ะ
กว้างมาก
ใช่ ก็อาจจะโอเคตอนเช้าเนาะทำอาหารเสร็จแล้วก็อาจจะนั่งตรงนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวนั่งให้ดู นี่
ทำปุ๊บ
ก็อาจจะแบบโอเคกินคอนเฟลกนะคะ
เสิร์ฟปั๊บ
โยเกิร์ตตอนเช้าอ่ะแล้วก็พอตอนเป็น
ถู ก
lunch หรือดินเนอร์นะคะ ตอนเที่ยงตอนกลางวันหรือว่าตอนเย็นก็อาจจะ move ไปตรงนั้นได้เลย พื้นที่นะคะสามารถจุได้ถึง แปดถึงสิบ คนเลยนะคะ
ค่ะ สาย luxury นี่คือแบบว่าชอบมากสาย luxury นะคะ
ใช่
เพราะว่าตกแต่งเอยอะไรเอยทุกคนดูคือเขาแบบว่า
อืม
ครบจบเราสามารถเข้ามาปุ๊บอยู่ได้เลย คือมันสะดวกเกินหรือเปล่า
ใช
อ่า แล้วตรงนี้มีเครื่องล้างจานนะคะ
่
คือบางบ้านเนี่ย คือน้อยบ้านมากเอางี้ดีกว่า ที่จะมีเครื่องล้างจานอัตโนมัติถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่มีให้ทุกบ้านนะคะ
ใช่ไม่ได้มีให้ทุกบ้านแต่คือบ้านนี้คือเขามีแล้วสำหรับคนขี้เกียจนะคะแม่แม่อ่าแม่แม่คนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าโอ๊ยเธอฉันไปทำงานนอกบ้านแล้วฉันต้องกลับมาทำงานที่บ้านอีก อันนี้ค่ะช่วยเบาแรงไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมี อ่าสำหรับครัวยุโรปเนี่ยจะมีเครื่องดูดควันนะคะ มีเตาแล้วก็มีเตาอบให้เรียบร้อยนะคะไมโครเวฟตู้เย็นทุกคน พร้อมพร้อมกับบ้านเลย
ใช่มีความ luxury นะคะ
ใช่ค่ะ
เหมาะมากๆอีกครั้งนะคะ ใครที่อยากจะทำอาหารไปด้วยและอยากได้บรรยากาศนะคะ นี่ก็จะสามารถมีเสียงเพลงตรงนี้ได้เลย กดเปิดนะคะซึ่ง
มาเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะ ระบบนี้สามารถเปิดได้ทุกที่ในบริเวณบ้าน ด้านในด้านนอกห้องนอนนะคะ สระว่ายน้ำก็ได้ นี่เลิศมากๆ
เลิศมาก
เป็นเป็นแบบฟังก์ชันที่ที่ทางผู้สร้างเนาะเขาก็ใส่ใจมากๆ คือแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ คือคิดมาแล้วว่าจะสะดวกเอางี้ดีกว่า
ใช
แล้วก็จะแบบอยู่บคือทุกคนมันอยู่แต่บ้านก็ได้คือไม่ออกไปไหนแล้วนะคะ
่
คือเดี๋ยวโทรหาแม่เลยให้แม่โอนโอนมาเดี๋ยวจองวันนี้เลย คือมันสะดวกเกิน ส่วนโซนต่อไปใครที่ชอบทำอาหารไทย หรือบ้านไหนที่มีคุณแม่บ้านนะคะ
ใช่
คุณแม่บ้านก็จะสบายตัวขึ้นเยอะเลย เพราะว่ามีทั้งครัวยุโรปแล้วก็มีทั้งครัวไทย
ครัวไทยใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูครัวไทยกันค่ะ
ซึ่งอาจจะกังวลว่าเอ้ยกลิ่นมันจะเล็ดลอดหรือเปล่า อันนี้เราก็จะมีนี่ประตูบานใหญ่ไว้ให้นะคะ กันแอร์กันอะไรได้นะคะ แล้วก็อ่านี่มีคน welcome เรียบร้อยแล้ว นี่อันนี้คือถือว่าดีมากๆพื้นที่นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเหมือนครัวยุโรปเลยนะคะ ก็จะมีเตาเป็นเตาแก๊สแบบนี้มาให้นะคะ สัญลักษณ์ของครัวไทยคืออะไร
ครกค่ะ
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ครกเรียบร้อย
คือ มีครกมีเครื่องดูดควันมีเตา มีตู้เย็น พัดลมยังมีเลย
ใช่เผื่อแบบ
คือเรามีพัดลมในห้องครัวกันร้อนแหละคุณแม่
ใช่แล้วก็สมมุติว่าเออเราอาจจะแบบล้างผักล้างอะไรเนาะเตรียมสำหรับจะทำอาหารนี่เลยค่ะ คุณได้บรรยากาศดีมากๆ มีความพื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วก็สมมุติว่าใครอยากจะโอเค เปิดหน้าต่าง อยากจะดูข้างนอกก็เปิดหน้าต่างบานใหญ่มากอืมแล้วก็มีพื้นที่ทำบาร์บีคิวด้านนอกได้ด้วยนะ
ชื่อ
ซึ่งเขาก็จะแถมเป็นเหมือนเตาบาร์บีคิวมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ คือกว้างทั้งในตัวบ้านแล้วก็กว้างทั้งในตัวนอกบ้าน
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็คืออากาศเนี่ยไม่อุดอู้แน่นอนเพราะว่านี่หน้าต่างก็กว้างมีที่ดูดควัน built-in ไม่รกคือสะดวกกับ maid ด้วย สะดวกกับพวกแม่บ้านนะคะ แล้วก็สะดวกกับแม่ๆนะคะ ที่ชอบทำอาหารค่ะ ต่อไปห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องเอ่อสำหรับเก็บของกว้างมากเช่น่กันค่ะ
ห้องเก็บของใช ซึ่งมันก็จะเหมือนเหมือนกับบ้านอื่นๆเลยห้องเก็บของก็จะเป็นห้องที่เอาไว้เก็บของเก็บอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีห้องแม่บ้านด้านนี้ ซึ่งห้องแม่บ้านก็ค่อนข้างที่จะครบครันนะ มีแอร์มีทุกอย่างให้เลย แล้วก็ห้องน้ำในตั่วนะคะ
ใช
หากท่านผู้ชมหรือว่าใครที่สนใจอยากจะซื้อบ้านหลังนี้นะคะ แล้วมีคุณแม่บ้านมาด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆอืม
คุ้ม คือห้องแม่บ้านนึกว่าหอคุณนะ
<laughs> ใหญ่กว่าห้องเราด้วยซ้ำนะ
คือเลิศ ใหญ่มาก คือมีแบ่งโซนด้วยนะ
ใช
โซน่ห้องนอน โซนห้องเก็บของ โซนห้องน้ำ คือเลิศเกินไปป่ะ
ใช่ ใช่แต่ว่า
คือแม่บ้านหรืออะไรเช่าอยู่ด้วยกันหรืออะไรงง นะคะ
แล้วก็ด้านหลังน้องเซล่านะคะ ก็จะเป็นกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ ระบบความปลอดภัยอันนี้ก็มีทั่วบ้านทั้งภายในและภายนอกเลยค่ะ
ใช่
ค่อนข้างที่จะ safe มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องจ้างคนสวนไม่ต้องจ้างรปภคือเรามีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ครบจบที่บ้านเดียวแต่ อิงไปถึงต้นคลิปใครจะปีนรั้วสูงขนาดนี้
<laughs> ใช่
ไม่มีใครปีน
ถูกแล้วก็นี่โซนถัดไปนะคะ เป็นโซนซักล้างนะคะ ก็จะเป็นสำหรับซักผ้าโซนซักผ้านะคะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งเตาอบเตาซักมาเครื่องอบเครื่องซักค่ะขออภัย
เครื่องอบเครื่องซักใช่เกือบทำอ่ะเกือบเกือบทำอาหารตรงนี้ละ
เกือบละเกือบละอ่ะแล้วใครอยากจะอ่ะซักซักมือ
ถูก
นี่ก็มีอ่างมาให้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เขาก็ built-in แบบว่าเผื่ออ่ะโอเคต้องเก็บของทำความสะอาดอะไรคือครบจบตรงนี้ก็สะดวกกับแม่ๆแล้วก็แม่บ้านนะคะ
อืม ใช่แล้วก็อยากจะบอกว่าประตูนะคะ อยากจะโอเค อยากจะไปตากข้างนอกก็มีประตูให้เดินทะลุออกไปได้เลย
ใช่ค่ะ คือตรงนี้ก็คือทะลุปุ๊บ หรือใครซักผ้าอยู่ไว้แต่แล้ว คุณสามีฉันเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นคือมันก็ทำได้ไงทุกคนคือมันมันกว้างเข้าใจป้ามันโปร่งมาก ต่อไปพี่บิวต่อไปดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยวเราวาร์ปกันไปห้องข้างบนกันไหม
ไปห้องข้างบนดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้อยากเห็นห้องนอนละ
โอเค วาร์ปกันไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาข้างบนกันค่ะพี่บิว
ค่ะก็บันไดนะคะ ค่อนข้างที่จะ match กับตัวบ้านเลยนะ มีความแบบทันสมัยมากๆ
ใช
จะไม่ได้แบบโอเคใช้กำแพงกั้นนะคะ
่
ก็เป็น open แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเข้าชมบ้านนะคะ ต้องขออ่าท่านก่อนเนาะเดี๋ยว
ท่านบอกว่าไม่ต้อง
<laughs> ท่านบอกรีบไปชมเลยค่ะ
<laughs> ท่านบอกไม่ต้อง
ใช่แล้วก็นี่ ด้านบนอยากจะแจ้งน้องน้องเซล่าว่าอันนี้คือเลิศมากนะคะ
ค่ะ
ซื้อบ้านหลังนี้
เลิศยังไงคุณพี่
แถมนะคะ อี อาร์ วี Air Filter ให้ด้วยนะคะ
มันคืออะไร มันคืออะไร
อ่ะ มันคืออะไรหนึ่งนะคะ ช่วยลดความชื้น อ่ะ แล้วก็สองนะคะ กัน พี เอ็ม สองจุดห้า
สองจุดห้า
นะคะ แล้วก็สามนะคะ เพิ่มออกซิเจนภายในบ้าน
อืม
แล้วก็ อ่า พวกเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็คือป้องกันเชื้อรา ป้องกันความชื้นป้องกันฝุ่น
ถูกใช่
อ้าวงั้นแบบนี้ก็คือไม่ต้องมีเครื่องกรองอากาศแล้ว เพราะว่าระบบในตัวบ้านเขากรองมาให้หมดแล้ว
ใช่ แล้วก็ประหยัดแอร์ของเราภายในบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีความกรองอากาศอะไรสักอย่างนี่แหละ
นี่แหละ
อ่า
เขาคิดมาแล
ใช่ เขาคิดมาให้แล้ว
ว เห็นไหมล่ะ ทำถึงเกินคุณนะ
ใช่
ไปตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ
แล้วแม้กระทั่งนะคะ เราอยู่ด้านบนเราก็ยังมี มีกล่องนะคะ Wi-Fi ให้ด้วยทั้งด้านบนด้านล่างทั่วบ้านเลย
คือกว้างขนาดนี้
อืม
Wi-Fi ทั่วถึงทั่วบ้านเลยเหรอคะเพราะอะไรคุณแม่
ใช่
เพราะอะไร
อ้าวก็อาจจะเธออยากจะอยู่บนอยู่ในห้องนอน เธอก็อยากเล่นอ่ะเดี๋ยวสักพักเธอ
อ่า
warp ลงไปข้างล่างที่สระว่ายน้ำเธอก็ยังเล่น Wi-Fi ได้ค่ะ
คือติดมาให้แล้วทั่วบ้าน
ถูก
เลิศเกินคุณนะ
ถูก หรือเธออยากจะ work from home anywhere ก็แล้วแต่เลยค่ะ
คือไฟมันหายไปไหนนิดหน่อย
เมื่อกี้พี่แอบไปปิด
อ๋อ
<laughs> ขออภัยด้วยค่ะ อ่ะ เซราเธออยากจะไปชมห้องไหนก่อนซ้ายหรือขวา
คือเราจะไปชมสองห้อง ไม่ใช่พูดเล่นค่ะ เราไปห้องนู้นกันดีกว่า
อ่า นี่ อันนี้นะคะอยากจะบอกว่า
เฮ้ยเขาแต่งมาให้แล้ว
ห้องทุกห้องใช่เขาให้เตียง king size มานะคะ ซึ่งปกติถ้าเราไปบ้านอื่น หรือเราอาจจะซื้อบ้านขนาดอ่ะสามห้องนอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในหมู่บ้านอื่นๆนะคะเขาก็อาจจะให้มาเป็นห้อง twin bed อ่ะหมายถึงว่าเตียง twin bed เตียงสองเตี่ยงนะคะ
ใช
หรือชั้นบนชั้นล่างนะคะ หรือจะเป็นตัว queen size เออใช่
สามฟุต อะไรว่าไป
แต่อันนี้ให้มา king size หมดทุกห้องเลย
ทุกห้อง
อืมเลิศเพราะว่าอะไรเขาไม่กลัวค่ะ
เลิศจริง
ห้องเขากว้างอยู่แล้ว เขาจะใส่หกฟุตเจ็ดฟุตได้หมด
คือพื้นที่ข้างนอกก็กว้างพื้นที่ข้างในก็กว้างแถมระบบในบ้าน ก็เลิศ
ใช่
เตียงก็เลิศคือไม่ได้มีแค่เตียงค่ะ
นิ่มไหมนะ
ไม่ได้มีแค่เตียงค่ะคุณนะ นี่ค่ะ คืออะไร
โซฟา มุมถ่ายรูปอะโอเค อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำเอาให้ดูสะอาดสะอ้านมากๆเลย อยากจะอาบน้ำสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ เลิศมากเนี่ย อืม สวย เขาออกแบบค่อนข้างดีเลยนะเซล่า
ใช่ค่ะ แยกโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ แล้วก็มีอ่าฝักบัว
อืมเป็น
สองแบบ
rain shower ให้ด้วย
ใช่เป็น rain shower ให้เลือกเลยนะคะว่า
อืม
สร้างแบบไหนคืออยากทำ เอ็ม วี เธอไป rain shower แต่ถ้าเธออยากร้องเพลง <laughs> เธอก็เอาฝักบัวธรรมดาก็แล้วแต่
ใช่ ห้องถัดไปก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็พื้นที่กว้างขวางใกล้เคียงกันเลย แล้วก็เตียงก็ให้มาเป็นขนาด
โอ้ยห้องนี้เลิศ
หก ฟุตอย่างที่แจ้งไปนะคะ เป็น king size bed เหมือนกัน แล้วก็จะเห็นวิวด้านหน้านะคะ
ชื่อ
ซึ่งด้านหน้าก็จะมีพื้นที่สีเขียวย่อมๆด้วยนะ
ตรงนี้อกหักทำ เอ็ม วี แป๊บ
<laughs>
คือทำ เอ็ม วี แป๊บคุณนะเหงาเศร้า คือจะไปเศร้าทำไม คือเตียงมาใหญ่ขนาดนี้มันจะมาอยู่ทำไมตรงนี้ทุกคน
ค่ะห้อง
แล้ว
ห้องน้ำก็ standard เหมือนกันเลยนะคะ ก็เหมือนกันเลยสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็มีความเป็น modern ค่ะ จัดแต่งมาให้นี่เลยเห็นไหม ตัวเคาน์เตอร์อะไรค่อนข้างที่จะสวยเลย
สวยจริง
อืม แล้วก็นี่เราเห็นห้องนี้นะคะมี
built-in
built-in ตู้เสื้อผ้าให้ใหญ่แล้ว มีใหญ่กว่านี้ค่ะ
ใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะ
ใช่ อ่ะ
คือไม่ได้ทุกห้องคือเหมือนกันเหรอคะ
ไม่
ไม่มีใหญ่กว่านี้
ไม่งั้นมันจะไม่เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูห้องนั้นอ่ะไปข้างซ้ายก่อนซาร่าไปข้างซ้าย
เฮ้ย ข้างซ้าย ฟรึบ
นี่
มาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้อง
ว้าวสะอุ้ยติดระเบียงคุณแม่
feel เหมือนอยู่ master แต่ว่าลองมาจาก master นะคะ เป็น king size เหมือนกันเลย มีความใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็นี่ built-in ก็ให้มาเช่นเคยนะคะ
ชื่อ
แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งอะไรเหมือนเดิม ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำใหญ่กว่าสองห้องเมื่อกี้ไปอีก ให้พื้นที่
เออเลิศ
ใช่อาจจะเต้นระบำอยู่ข้างในก็ได้เลยอาบน้ำสักสี่ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ฟังนะคะ ถ้าเป็นนี่จะอาบแปดค่ะ คุณแม่แค่สี่หรอ คือมันน้อยเกิน
ใช่ เออ แล้วก็สมมุตินะคะ
โอ้ย
อ่ะเซล่าอยู่ห้องนี้ อ่ะสมมุติเซล่าอยู่ห้องนี้นะคะ
ใช่
เซล่าก็สามารถเดินทะลุไปห้องพี่โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูตรงนี้ได้นะ
ยังไงยังไง
มีระเบียง connect กันนะคะ ก็สามารถมาเหมือนมานั่งด้วยกันนะคะ ตอนเย็นนะคะ ชมรับลมตอนเย็นนะคะ
ใช
มันก็จะมีป่ระตูที่เปิดลิงก์กันนะคะ
คือทำไมมันกว้างซะทุกที่ขนาดนี้
ใช่เหลือเฟือมาก
คือจะหลงไหม คือจะหลงไหมเราจะหลงกันไหมคุณแม่
ๆอุ๊ย
ว้าวซ่ามาก
เลิศไหม
คือสิ่งนี้คือเรียกว่าอะไรคะพี่บิว
Walk in closet ค่ะ
ชึบ
อันนี้อย่างที่แจ้งไปนะคะ มีขนาดใหญ่มากๆ กว้างมากๆ กว้างกว่าห้องครัวด้วยซ้ำ
สายช็อปถูกใจละ สายช็อปเสื้อพงเสื้อผ้าถูกใจแน่นอนค่ะ
อ่ะถูกใจเซล่ามากๆพี่เชื่อเลย
ถูกใจมากค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเซร่าคือมันอาจจะทะลุทะลุออกมาตรงนี้
<laughs> อาจจะเต็มไปเลย
ไปอีก อาจจะเต็มไปเลย
ใช่อันนี้นะคะ walk in closet อันนี้ก็คือใหญ่กว่าห้องนอนด้วยซ้ำนะ
ใช่
อืม
ใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่ใหญ่กว่าห้องนอนในบ้านนี้ ใหญ่กว่าห้องนอนเรา
ใหญ่กว่าสองห้องนอนเราอะ
ถูกค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เป็นโซนแต่งหน้าทุกคน คือโซนแต่งหน้ากระจกเห็นทั้งตัว
กระจกใหญ่มาก
เห็นทั้งตัวไปเลย
<laughs> อ่ะเราไม่ได้ขายบ้านละ
โพส แล้วเราเดินค่ะไปกันต่อ
ใช่ แล้วก็ทุกคนนะคะ จะคิดว่าเออ อันนี้ก็คงแบบเดินทะลุออกไปข้างนอกเลยไม่ค่ะ มีเตียงให้อีก สีแมทช์มากๆเลยนะคะ
คือ
ค่อนข้างที่จะสวยมากแล้วก็
ถูก
นี่นะจัดเตียง
เขาตกแต่งน่ารักทุกห้องเลยแล้วไม่ซ้ำกันสักห้องเลยค่ะคุณแม่
ใช่ ใช่ตกแต่งมาให้ค่อนข้างที่จะอลังการมากๆเลยนะ มันถึงสมราคาไงคะ
ถูกอ้าว
ใช่
คุ้มกว่าราคาอีกคุณแม่
ใช่ เนี่ยอยากจะบอกราคาละแต่แบบ
แต่อุบอิบอุบอิบ
ไม่อยากให้
คุณผู้ชมคิดว่าเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่า คุณผู้ชมอย่าเพิ่งกอไปท้ายคลิปนะ คิดว่าเท่าไหร่ลองเดากันมา แต่นี่ยังพาดูไม่ทั่วนะ
ใช่ แล้วก็เนี่ยมีโซนนั่งดูอะหนังภาพยนตร์อีก หน้าจอใหญ่มาก แล้วก็คิดดูได้ห้องนอนพร้อมกับห้องนั่งเล่น
ใช่ คืออะไรมันจะคุ้มขนาดนั้น จะดูข้างบนหรือจะดูข้างล่าง
ใช่ อืม
เลือกเลยค่ะ หรือว่าแบบ โอ๊ยวันนี้ฉันแบบเหนื่อยแต่ว่าฉันไม่อยากอยู่ข้างล่างอ่ะ ฉันแบบว่าอยากนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ย
อืมปลีกตัวออกมา
ดูไปเลยค่ะ
ใช่
YouTube สามสิบห้าเรื่องไปเลย ไปเลยดูดูยาวๆ คือมันก็ทำได้
อ่ะอันนั้นก็ โอเค อาจจะใช้เวลา สามสิบห้า เรื่องนี้คือหนึ่งวันคือยังไม่พอเลยนะ
<laughs>
เอออ่ะ
หรือว่าจะดูช่อง Perfect Home ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ใช่ เออ จริง แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ก็อย่างที่แจ้งนะคะ เป็นระเบียงที่เชื่อมกับอีกห้องนึง ก็สามารถมานั่งพูดคุยกันตอนเย็นรับลมตรงนี้ได้เลย
ฟังนะ โซฟาที่บ้าน เขากว้างกว่าเตียงที่บ้านฉันอีก
กว้างนะ กว้างจริง อลังการมาก
มากอุ๊ย
ชอบอ่ะ
ถ่ายรูปมุมคาเฟ่คุณนะ
เออได้ เธอได้นะ
ทำได้ แชะแชะคือทำได้
แล้วก็นี่นะคะ เชื่อมไปอีกอ่ะเดี๋ยวเซร่าลองไปเดินออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งซิอ่ะให้คุณผู้ชมจะได้แบบเข้าใจ
โอเคได้
feel นะคะว่าบ้านหลังนี้มันใหญ่มากๆ แล้วก็ได้ feeling ที่แบบออกได้ทุก้ทาง
ปึ ง
เออ นี่
คือ
เป็นไง
เราทำคอนเทนต์ในบ้านก็ได้ตอนนี้คือเราทำได้หมดเลยตอนนี้
<laughs> ใช่หรือใครชอบอาบแดดนะคะ ก็สามารถนอนตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นสระว่ายน้ำด้านหน้า
คุณพี่ชอบอาบแดดแต่ตอนนี้หนูอยากอาบน้ำแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> หยอก
กระโดดเลยค่ะนี่สระว่ายน้ำนะคะ ให้ไม้จุใจมากชอบ แล้วก็มีจากุซซี่ด้านล่างนะคะ นี่
ถูกต้องมาก ถูกต้องจริงๆค่ะ มุมตรงนี้ คือหรือว่าอยากจะจิบน้ำชากันเบาๆ ตรงนั้นคือเราก็สามารถแอบมองแอบมองได้
ใช่เราก็จะมีศาลานะคะศาลาเขาเรียกอะไรนะ
คือเป็น feel แบบว่านั่งพักผ่อนนั่งชิลแบบรับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คืออยากอยู่ตรงไหนอยู่ได้เลยหรือว่าแม่แม่คนไหนที่มีลูกที่ค่อนข้างที่จะดื้อที่จะปาร์ตี้กันที่บ้าน แอบดูจากตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ลูกก็เห็นเราเหมือนกัน
ใช่ คุณผู้ชมเริ่มจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า ตรงนี้อยู่ใกล้กับอะไรบ้าง ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ขนาดที่เท่าไหร่
อ่าอยู่แถวไหนทำเลเป็นยังไง
เดี๋ยวรอท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวเรามา
อ่ะทุกอย่างท้ายคลิป
ใช่ เรามา recap กันค่ะ
ลองเดาลองเดาดีกว่า เอางี้ใบให้ใบให้ ใกล้โรงเรียนนานาชาติโรงเรียนนานาชาติเยอะมากอยู่ที่เชียงใหม่ทุกคน เมื่อกี้เกือบลงไปข้างล่างแล้ว เกือบพาคุณผู้ชมไปดูต่อแต่
มีความเอ๊ะแบบดูสิเจ้าของใส่ใจมาก
คือนี่มัน
มีความแบบ
นี่มันโลโก้เราหรือเปล่า
ใช่ นี่เขาอาจจะแบบจริง ๆ แล้วเขาอาจจะชอบใส่เองนะ
จริง เพราะว่าเสื้อเราอาจจะใส่สบาย
<laughs> ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะชอบ Perfect Home มาก ๆ เลยค่ะ
ใช่
อืม
อ่ะต่อไป มาดูตรงนี้กันค่ะ คือโอ๊ยฉันอยากแช่อ่างว่ะ
ใช
ฉันอยาก่แช่อ่าง คือทำยังไงทำยังไง คือมีอ่างให้แช่ แล้วฉันอยากอาบฝักบัว ฝักบัวทำยังไง
ก็ไปตรงข้ามได้เลย
ถูกหรือว่าพี่บิวเราอยากแปรงฟันพร้อมกัน
อ่ะโอเค
คือเราทำได้ไหม
ได
คือเราทำได้เพราะว่าครบจบ
้ ใช่สำหรับคู่ภรรยา
จริงๆ ใช
สามีภรรยานะคะ
่
นี่เลิศมากถือว่าแบบตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ อยากกระชับความสัมพันธ์นะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนโรงแรมเลยคุณแม่
ใช่ให้ feel โรงแรมมากๆ มีความ luxury นะคะ
หรือจะชั่งน้ำหนักพูดเล่นอย่ามาเห็นเลย โอเค
โอเค ไป recap เป็นข้างล่างดีกว่าค่ะ
ค่ะ หลายๆคนเนี่ยเขาคงอยากรู้แล้วค่ะอันนี้ก็เม็ดเยอะเกิน เขาอยากรู้แล้วแหละว่าทำเลเนี่ยคือที่ไหนคะ
ก็อยู่ในหมู่บ้านวังตาลนะคะ โซนหางดง
หางดงอ๋อ
นี่
มีโรงเรียนนานาชาติเยอะเลยใช่ไหมคะคุณแม่
มาก
แล้วมีอะไรอีกอะอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้าง
ขุดขึ้นเยอะมาก โรงพยาบาลนะคะ หรือจะเป็นโรงพยาบาลใกล้หมอ บิ๊กซี หางดง
อ่ามีครบโลตรงโลตัส
แล้วก็ โลตัสอีกอย่างหนึ่ง
ใกล้ airport
อีเกีย
อีเกียออเลิศคือแต่งบ้านฉ่ำทุกเดือนแน่นอน
เออ <chuckles>
แล้วอยากจะทราบว่าบ้านหลังนี้รายละเอียดคร่าวๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ราคานะคะไม่ไม่เกินห้าสิบล้าน
ไม่เกินห้าสิบล้าน
อืม
คือนี่คิดว่าร้อยแล้ว คือมันครบขนาดนี้
ไม่ ครึ่งของครึ่งของร้อยไปอีก
ครึ่งเท่าไหร่คะ
เออ
ไม่เกินห้าสิบล้านเนี่ย
ก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบเจ็ดล้านบาทนิด
นิดนิดโอเคค่ะ ถือว่าคุ้มมากเลย
ๆอืม
เพราะว่าทุกอย่างครบ มีอะไรมีจิมมีแบบเอ่อสระว่ายน้ำห้องนั่งเล่นดูหนัง Netflix หรือใครอยากเลี้ยงหมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรคือมีพื้นที่ให้ครบนะคะ
อืม
แล้วก็ อยากทราบพื้นที่
พื้นที่ ค่ะเนื้อที่นะคะเนื้อที่อ่า
กว้างขนาดนี้ เนื้ออ่ะเนื้อถี่แล้วค่ะ
<chuckles>
เอาใหม่ค่ะ เนื้อที่เท่าไหร่คะคุณพี่
เนื้อที่นะคะอยู่ที่ สี่ร้อย ตารางวาค่ะ ประมาณ สี่ร้อย ตารางวา
อือหือ
แล้วก็อ่าพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าๆตารางเมตร แต่ว่าด้านในนะคะอยู่ที่ประมาณ
ด้านใน
สี่ร้อย กว่าตารางเมตรค่ะ
คือกว้างมาก
เอากว้างสิกว้างสุดๆไปเลย
นึกว่าสี่แสนตารางเมตรโอ้โหเวอร์ไป
<chuckles> เออ
อ่า แล้วส่งท้ายกันดีกว่าค่ะพี่สาวว่าวันนี้เนี่ย
อืม
เราอยากฝากคุณผู้ชมอะไรบ้างคะ
ใช่ ก็อยากจะสอบถามนะคะ คุณผู้ชมคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าสมมุติคุณผู้ชมซื้อไปแล้ว อยากจะจัดแต่งบ้านหลังนี้เป็นยังไงในรูปแบบตัวเองนะคะ หรือว่าจะอยู่สมาชิกภายในบ้านประมาณกี่คนอ่า
ใช่ค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ย ครบไหม คุณผู้ชมจะออกบ้านอาทิตย์ละกี่ครั้งเอางี้ดีกว่า
เออ
คือลองเม้นต์มาบอกกันนิดนึง
ชอบทำกิจกรรมอะไรภายในบ้านกันนะคะ ก็อยากจะรบกว่นคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
ใช
บิวอาจจะแบบไปแอบวิจัยเนาะว่า เออ คนที่ชอบซื้อบ้านหลังใหญ่เขาทำอะไรกันนะ
ใช่เผื่อเราจะทำขายบ้างเอางี้ดีกว่าเออเลย
เออ <chuckles> เออไม่แน่ อ่า อาจจะไปเป็นผู้คู่แข่งของเขานะคะ
ใช่ นี่ส่วนตัวส่วนตัว ส่วนตัวเซราชอบห้อง
เออ
maid เพราะว่าแบบคือทุกคนบางบางบ้านเนาะไม่มีห้อง maid ไม่มีห้องแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแม่บ้านเขาอาจไปกลับไปกลับ แต่คือนี่คือเขาสามารถที่จะแบบดูแลบ้านให้เราอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ใช่ ใส่ใจมากๆเลยนะคะ
ใส่ใจ
เออ แล้วก็ ท้ายคลิปนะคะ ท้ายคลิปแล้วเนาะ ก็อาจจะฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งเซราและก็บิวด้วยค่ะอยากชมคลิปอีกเมื่อไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ หรืออยากดูซับแบบไหนถ้าคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาค่ะ
เออ
หรืออาจจะชอบทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอ่าคอนโดหรือพูลวิลล่าแบบนี้
อืม
เมนต์มาบอกกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปอีกแล้ว หรือว่าชอบจังเลยที่เอาเซรากับพี่บิวมา match กันแบบนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกว่าชอบแบบเวอร์ชั่นแบบไหนนะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็วันนี้เซรากับพี่บิวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย